สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับผมครับเอามีแนวทางตำลาวมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ ปล่อยต่องวดครับไม่ว่าจะเป็น พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ครับผม ที่เฮ็ดเป็นประจำครับพี่น้องเนาะหลังตำลาวออกมือหนึ่ง ครับแล้วก็มีสูตรนำเชียร์ครับผมว่างหันกะ เข้าครับผม เข้าแปดเก้าเก้าแปดเลขสี่คูครับงวดนี้นำเชียร์ก็จะเฮ็ดให้พี่น้องซี่คือเก่าครับผม ปล่อยต่องวด แต่ว่าพี่ประกายเพิ่น ขอ วิเคราะห์คักๆก่อนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะตามมาทีหลังครับคลิปนี้ก็จะมี สามสำนักครับผมพอลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์แล้วก็ สูตรนำเชียร์เด้อครับผมสูตรนำเชียร์แล้วก็รวมไปถึงเลขพิเศษครับผมเลข อาหลานครับผมเลขหลานนำเชียร์ จะเป็นตัวใดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องเนาะครับพิเศษในคลิปนี้ ปล่อยต่องวดก็มีเวลาครับผมมีเวลามื้อนี้วัน เสาร์ครับมื้ออื่นวันอาทิตย์ครับวันจันทร์ ตำลาวสู่กันต่อครับผมครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขในคลิปนี้ นำเชียร์ พารวยกับขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับครับพี่น้องครับผม โอ้นำเชียร์
<laughs> บ่มีคนเบิ่งดอก
<laughs> เพิ่นจนลืมเนาะ
เออ
สูตรเขาเลยได้ครับผมบัดนี้
บ่มีคนเบิ่ง
สี่คู่เดินแล้ว
เอ้าเฒ่า
หืม
ส้นเลขหลานดิเนี่ย
แมน นี่สิลอกออกตำลาวอันนี้ตำลาวด้วยครับพี่น้องตำลาว
อืม
สูตรนำเชียร์ครับ
อืม
เด่นบนล่างศูนย์กับห้าประกบสองกับหนึ่ง
อืม
สองตัวบนล่าง ศูนย์สองศูนย์หนึ่งห้าสอง ห้าหนึ่งครับผม
ค่ะ
สี่คู่เหมือนเดิมนำเชียร์ว่า
เท่า นี่ที่ข่อยลง หวยไทย
นี่ครับ
หลานมาหาค่ะท่านผู้ชม หลานมาหา
ชนกันนี่
หลานมาเฮียนก็บ่ไปเบิ่ง <laughs> มันบ่มีเวลามันยากยากข้าวก็บ่ได้กินพ่อใหญ่พ่อใหญ่เอาแนวกินมาส่ง
อย่าง นี่
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็ได้นำมาบอกว่าสู้กินข้าวก่อน ขนาดนั้นบ่ค่ะท่านผู้ชม เวลาพาแม่ใหญ่ไปหาหมอ เตรียมงานจักว่าจักมื้อเนาะเฒ่า
แม่น
เฮ็ดคลิปไว้ค่ะ
เตรียมล่วงหน้า
มีหม้องใดเป็นจั่งซี้บ่คะ
เอาลองเบิ่งครับผมนี่
มีไงค่ะ
วันที่สิบเจ็ดครับผม
ค่ะ
หลังเลข ไทยออกได้ครับพี่น้องตำลาวต่อ
อืม อู้ส่วนเลขหลานเลยเนาะเฒ่า
ครับ
นี่ เบิ่งให้นำเชียร์แหน่เด้อค่ะ เริ่มเข้ามาแล้วเดิค่ะ
แม่น
เริ่มเข้าแล้วค่ะ
ต่อมาพ่อลาดพร้าวครับผม เมื่ออ่านสูตรที่หนึ่งกอดข้อกัน
ค่ะ
สูตรที่สองครับพี่น้องเนาะเขาที่เจ็ดเดินเดินดีเขาหมดเลยครับผม เขาหมดเลย
ก็มาเชียร์รุดผู้เดียว
แม่น
อืม
เปลี่ยนกันรุดอยู่นี่แหละครับพี่น้องเนาะ
เนาะ
เอา มาเบิ่งครับผม สามสำนัก พ่อลาดพร้าว สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์กับหนึ่งได้ครับผม สูตรที่สองได้สองกับห้าครับ
อืม
เก้ามาเชียร์ได้สามสี่ห้า เด่นเดินดีได้ห้าหกเจ็ด โอ้เลียวเห็นแล้วบ้าน
ยังละเท่ากันชน
ชนห้าครับผม
ป้าดบาดนี่เอาเท่า
คือแล้วคือแล้ว
คือแล้วเลขล้าน
เมียน ตำเล่า มันสิตำไทย
อืม มึงเลย
เอา
ไปทั้งสองเลย
ครับ
ชนตัวเดียวหมดเลยบ่
เนี่ยส้นหาทั้งสามสำนักเลย
ห้า ก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง
ห้าสอง
ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า
ห้าหก
ห้าหกลูดเลย
แม่น
ห้าเจ็ด ถ้าทำถ้าอยู่นี่มันมีอยู่หก หกเจ็ดแปดคู่ถ้ามาเบิ่งของพอจอยเนาะเฒ่า
ครับ
คันพอจอยดับคู่ใดเฮาก็สิตัดออกเนาะ
แม่น แล้วก็เบิ้งเลขสูตรที่หนึ่งพอลาดพร้าวได้ครับผมเพิ่นเดินดีมันต้องติดตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ โอ้
น้ำเชี่ยก็ต้องเอาไปใส่หาศูนย์หรือหาหนึ่งก็ได้อันนี้คือว่าวิเคราะห์ครับผมวิเคราะห์ ความเป็นไปได้
เอาเฒ่า อันที่น้ำเชี่ยกับกองมาเชียนำเสนอมานี่ถ้าสามสำนักนี่ นานมากเลยค่ะท่านผู้ชมที่จะมาส้นกันตัวเดียว
แม่น
แม่นบ่เฒ่า
ครับ
ชนกันตัวเดียว บาดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เข้าประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฒ่า
ครับ
เนาะ
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชมบาดนี้
ทิศทางเดียวกันหมดเลยครับผม
เลขล้านตอนนั้น เอฟ ซี จำได้บ่ค่ะเพราะว่าเอ่อ มันถืกเนาะค่ะน้ำเชี่ยก็เลยบอกให้สู่ฟังคือจัง เอฟ ซี นี่ล่ะคันเพิ่นถืกแล้วเพิ่นก็สิจำเซียนนั้นไว้นะ
แม่น
เอ่อ หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
อืม
ที่ไปหาหลานอยู่เฮียน
เฮียนล้านพุ่นน่ะ
เฮียนลูกไผ่มาแล้วครับ
ค่ะ นี่แม่สูตรน้ำเชี่ยเบิ่งดูเถาวันนี้
ให้หนึ่งแปด
บัดมาส้นกับของหมู่เจ้าอีกเนี่ย
แม่น
มาส้นของหลานอีกมึงเนี่ย
ครับ
อืม พี่ประกายเพิ่นท่านได้ส่งมา
แปด ครับผม
ค่ะ
เอานี่แหละครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เก็บเป็นข้อมูลแคปหน้าจอนี้ไว้ได้อครับผมครับสามสำนักชนกันที่ห้าครับผม
ค่ะ
นำมาชนกับ เลขน้ำเชี่ยแล้วก็เลขหลานน้ำ
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ กับเป็นเรื่องที่ดีครับพี่น้องเนาะครับถ้าว่ามาหรือว่าชนกันละมาครับผม ครับ สี่สำนักนี้ครับพี่น้องเนาะทิศทางตัวเลข มาทิศทางเดียวกันเด้อครับผมครับ เอาถ้าอาจารย์ใดเส้นใดเพิ่นมาก่อนเดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะ ทยอยลงครับผมเพราะว่า มื้ออื่นก็สิยากรัฐบาลไทยนำครับพี่น้องเนาะครับยากรัฐบาลไทยนำ ครับวันจันทร์ก็ พอได้อยู่ครับพี่น้องเนาะวันจันทร์ก็จะมาสรุปอีกทีนึงครับเพราะว่าจะเป็น ตำราวรวมเซียนครับผมตำราวรวมเซียน หรือว่าหลักร้อยของพอไพบูลย์ครับ รวมไปถึงเลข วันจันทร์สายด่วนครับพี่น้องเนาะครับ เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมตำลาวสองทุ่มครึ่ง ครับ วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นอยากหน้าซออยากให้หน้าใสค่ะท่านผู้ชมอยากให้หน้า เกลี้ยงค่ะ
ครับ
อยากให้ฝ้าออกฝ้าจางค่ะท่านผู้ชมค่ะ อยากให้กะจางค่ะทักไลน์มาหาน้ำเชียร์ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผม
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่ค่ะ สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮาใสให้หน้าเฮา เอ่อเกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
ค่ะ หน้าคล้ำๆก็สิ แบบว่า ใสออกค่ะท่านผู้ชม ใสออกค่ะ กะฝ้าจั่งซี้ฝ้าก็สิจางออกคือจั่งน้ำเชียอยู่โหนกแก้มจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่โหนกแก้มค่ะ จั่งฟื้นไข้มาจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้ากับแบบว่า ทันได้คืนโตเนาะ
ครับ
ค่ะ จั่งฟื้นไข้มาก็ยังแบบ ยังทันได้ เต็มที่ปานใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ กะโอ้ย นี่ ฝ้าอยู่โหนกแก้มนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝ้าอยู่โหนกแก้มอยู่ใต้คาง อยู่ หม้องนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันจะเป็นหนวดค่ะ
ครับ
กับอยู่ดังนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะหม้องนี้ค่ะ น้ำของน้ำเชี่ยกะจางออกไปแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
หน้าใสหน้า เกลี้ยงออกค่ะสอใสออกเนาะ
แม่น
ค่ะก็บ่แม่นว่าจะออกหมดเลยเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่ามันก็อยู่กับน้ำเชี่ยยี่สิบปีพุ่นน่ะเฒ่าค่ะ
แม่น ครับผม
หัวก็มาใส่ครีมค่ะหัวก็เจอค่ะ
เขาก็เจอเนาะครับก็มาเชียร์คือกันครับผม
แม่นค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะสบู่ที่น้ำเชี่ย ใส่แล้วต่อมาก็จะเป็นเซรั่มค่ะเฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะ ชะลอความเหี่ยวค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น ชุ่มชื่นนะครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นกะ สั่งมาหลายค่ะทักมาหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ คนเก่าที่เฒ่าเพิ่นใส่ถือค่ะ
แม่น คนเก่าเพิ่นใช้ถือได้ครับผมเพิ่นก็
ค่ะ
ตอนแรกเพิ่นทดลองไปชุดนี้ก่อนครับผม
ชุดนี้ล่ะค่ะ ชุดยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นเอาสองตัวนี้ไปทดลองก่อนเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
ต่อมาก็ สี่หลอดห้าหลอดครับผม
นี่ค่ะสี่หลอดห้าหลอด เพราะว่าสบู่นี่บ่ได้หมดง่ายๆค่ะ อันนี้มันหมดไวค่ะ
ครับ
เพิ่นก็สั่งเทื่อละห้าหลอดหกหลอดเจ็ดหลอดแปดหลอดก็มีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นถูกไหมค่ะเพิ่นถูกกับหน้าเพิ่นค่ะ
แม่น
เอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นสนใจก็ทักไลน์คือเก่ามาเชียร์เพิ่นบอกว่าหันเด้อค่ะ
ครับ
ต่อมาน้ำเชียก็ใส่แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับกันแดดใส่ดีค่ะ
ครับ
บ่เป็นคราบเด้อค่ะ แป้งตลับค่ะ
ติด
เกลี่ยง่ายพร้อมเฒ่า
แม่น ติดเข้ากับผิวดีครับผมครับ
ค่ะเนียนพร้อมค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ยิ่งเหี่ยวออกจั่งซี้ เอ่อ เอา เอาแป้งตลับ เอ่อ ซับๆนิดนึงค่ะท่านผู้ชมก็เฮ็ดให้หน้าเราใสขึ้นค่ะ
ครับ
เนาะ
แม่น
บ่ติดผ้าปิดจมูกพร้อมค่ะท่านผู้ชม
บ่เป็นคราบบ่เป็นเคอะคาครับผม
แม่นค่ะ
แม่น
เอานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไปทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
แม่น
เอาต่อมาก็จะเป็น เซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มทาผิวค่ะ
น้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอาจังใดก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ